ตอนนี้เราอยู่คลินิกนะครับผม ก็มา ตรวจสภาพร่างกายก่อนกลับญี่ปุ่นนะ ก็ ไม่รู้จะเป็นอะไรมาก <laughs> สารพัดโรคเลยตอนนี้
อันนี้บัตรประชาชน
ครับผมขอบคุณครับไปเดี๋ยวขอตัวตรวจร่างกายก่อน
อันแดงปึ๊บ
กินได้หรือยัง
<laughs>
ก็วันนี้เราอยู่ที่ตลาดต้นตาลนะครับผม คุณตุ๊กกี้เลิกงานมาแล้วก็รับมาไปหากินข้าวกันวันนี้ฝนตก หากินข้าวยากมากแต่ตอนนี้หยุดแล้วอากาศดีมากเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดต้นตาล ก็เมื่อคืนก็ได้จองตั๋ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ๆจองตั๋วอย่างเป็นทางการ จาก กรุงจากขอนแก่นไป นาริตะนะครับผมแล้วก็ บวกกระเป๋าเดินทางไปอีก20กิโลนะทั้งหมดก็ หนึ่งหมื่นเท่าไหร่11,000
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทก็ถือว่า ไม่แพงนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ พอซื้อได้อยู่นะ <laughs> ก็ จองตั๋วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ๆเมื่อคืนก็บอกเลย จองทั้งน้ำตานะฮะจองเสร็จก็นั่งกอดกันอย่างนั้น <laughs> เป็นชั่วโมงครับผม นั่งร้องกันอยู่สองคนบอกลำบากมากจริงๆ โคตรลำบาก มีปัญหายามแก่เนี่ยมีปัญหาหัวใจยามแก่ก็อย่างนี้นะฮะ <laughs> ทรมานมาก ก็วันนี้ได้พาคุณตุ๊กกี้มากินข้าวที่ ตลาดต้นตาลนะก็จะมีอะไรนะ
อันนี้ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรมแล้วก็นี่ก็เป็นยำปลาดุกฟู
อันนี้ยำหอยนางรม อันนี้ยำปลาดุกฟูอ่ะชิมอะไรก่อน
ยำปลาดุกฟู ชิมยำหอยนางรมก่อนแล้วกัน
ทำดีๆหน่อย
อันนี้เขากินยังไงอะครับ
กิน
อย่างนี้
ก็กินทุกอย่างเครื่องทุกอย่างใส่ได้เลย
ปุ๊บแล้วก็ผักใส่เหรอ เด็ดผักใส่เหรอ
ผักกินทีหลัง
ผักกินทีหลังเหรอ
อ่า อันนี้ชิมอะไรก่อน
หอยนางรม
หอยนางรม ได้ไหม
หอยสดน้ำจิ้มอร่อย
อันนี้จานนี้ก็คือ80 บาท อันนี้ก็80 บาทนะคะเหมือนกันจานละ80
ไก่สด อร่อยหอยสดมาก อร่อย แล้วเนี้ยกินยังไงอ่ะ เคยเห็นแต่ราด แบ่งเหรอ
เอาราดเลยก็ได้
แต่ราดมันก็
แต่ราดอะไรมันจะไม่กรอบ
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ต้องเอาออกได้ไหม
เอายกถ้วยออกเอาถ้วยออกวางข้างนอกข้างๆใช่ค่ะ
ออกวางข้างได้ไหม ปุ๊บหั่นมาอย่างนี้เหรอ
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่
อันนี้80 บาทได้เยอะอยู่นะ
เยอะครับเยอะ
ก้อนใหญ่อยู่นะ
คืออะไรที่ ญี่ปุ่นไม่มีกินจะต้องรีบกินก่อนเพราะไปแล้วไม่ได้กิน ทุเรียนก็น่าจะอีกสักรอบสองรอบนะ
ทุเรียนหมดไปหลายลูกแล้วนะ กรอบไหมคะ
อร่อยกรอบเพราะเขาทำใหม่อะ
อืม
กรอบอร่อย ไปกินกัน
โอเคข้างหลังก็จะเป็นภาพบรรยากาศร้านค้า เยอะแยะมากมาย ตลาดต้นตาลก็จะเป็น ร้านค้าเยอะอันนี้แค่โซนเดียวเนาะจริงๆมีตั้งหลายโซนใช่ไหมคะ
เรามาถึงตรงนี้เราก็หยุดตรงนี้เลย
อืม
ก็เมื่อกี้ก็ไปขอใบรับรองแพทย์มานะฮะ ที่ส่องตรงมาเนี่ยเหมือนกล้องเบี้ยวๆเลย เกือบไป ก็ไปขอใบรับรองแพทย์มา
เอาไปทำใบขับขี่
เพื่อที่จะเอาไปต่อใบขับขี่นะเพราะว่าใบขับขี่ก็จะครบ2 ปีแล้วเนาะ จะครบ2 ปีแล้วต่อรอบต่อไปต่อแล้วมันจะเป็นกี่ปี
อ่าครั้งอันนี้คือตัวเอง2 ปีใช่ไหม
อ๋อ
สองแล้วก็ห้า
5 ปี ต่อไปก็เป็น5 ปีเนาะ ก็จะต่อก่อนที่จะกลับไปญี่ปุ่นนะก็ พรุ่งนี้ก็จะ มี เราอาจจะ มีไปต่อทะเบียนหรืออะไรยังไงนะฮะ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับผมนะ ไปดูกันพรุ่งนี้ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ครับพรุ่งนี้นะมีเรื่องเซอร์ไพรส์บอกเลย เซอร์ไพรส์แบบสดๆอ่ะ ก็หลังจากพรุ่งนี้แล้วเราก็จะไป พรุ่งนี้จะอยู่ เคลียร์ออเดอร์ให้พี่ๆก่อนแล้วก็จะ ไปยโส ไปไหว้แม่ยายแล้วก็เลยไปเขาเรียกว่างานบั้งไฟ
ถือโอกาสไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟด้วย
งานบุญบั้งไฟแล้วก็ไป ลาแม่ยายกลับก่อนเพื่อที่จะมาใหม่ นะฮะ
5 ปีค่อยมาใบขับขี่หมดค่อยมาค่อยกลับมาต่อ
รอ
<laughs>
กินนี่อร่อยด้วย
กินไปก่อน ได้อยู่นะ
โล
โอเคเดี๋ยวกินก่อนเนาะ เดินทางมาถึงตรงไหนแล้วอิ่มยังคุณจิโก อิ่มหรือยัง
อิ่มมาก
มันอากาศดีนะไม่ร้อนเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดเมื่อตะกี้เองใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีฝน ตอนหัวค่ำครึมๆเหมือนฝนจะตกนะ แหล่งช้อปปิ้ง ของคนเลิกงานนะคะพี่ อันนี้เปิดถึง5 ทุ่มนะคะ แต่วันนี้ตอนหัวค่ำเหมือนฝนจะตกเนาะ ร้านขายของก็เลยไม่เยอะ ตอนหัวค่ำเหมือนฝนจะตกเนาะ ร้านค้าก็เลยไม่มาตั้งร้านกันวันนี้ ไม่ใช่จะตกตอนหัวค่ำมันลงเม็ดแล้วใช่ไหม
ตกเลยแหละ อากาศก็เลยดี
ใช่ คุณจิโก อยากได้กางเกง 60 บาท กางเกงขายาว
สีดอกไม้เหรอ
ตัว บางๆเอาไปดู
เอาไหม เอาก็ไป
ได้ไหม
ไม่ใส่ไม่ได้เหรอ ไปดูดิ
ตั้งนานลืมกดถ่าย
พี่ยูโรพี่ยูโร
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
พี่ยูโร พี่ยูโรนี่ไงกางเกงในงวงช้างพี่ยูโร นี่ไงเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่อยู่ นี่ <laughs> กางเกงในงวงช้างของแท้เลย บ็อกเซอร์จิโก ดูนะ
นี่สรุปแล้วนะครับผมคุณตุ๊กกี้ได้ กางเกงในนะครับผม3 ตัวนะ ฮะ ได้กางเกงใน
กางเก
กางเกงอะไร
งวัยรุ่น
เกงในเกงใน โอ้เกงช้างเหรอเกงยอดฮิตนี่มา
ช้าง ตัวละ100
โอ้
มีตังค์ซื้อแค่นี้
จุก อ่ะถือไหม โอเคครับเดินทางกลับบ้านกันนะพี่
อันนี้ KFC ตลอด
FC 24 ชั่วโมง ขอนแก่นใช่ไหม เราจอดรถอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับพี่ๆ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณพี่ๆ FC ลุงป้าทุกท่านนะ ก็สรุปแล้วได้ตั๋วกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซื้อจองเมื่อคืนนะจองทั้งน้ำตานะครับผมบอกเลย ทรมานมาก ก็กลับวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นะอันนี้100%คือ เราซื้อตั๋วแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ่ายเงินหมดเรียบร้อยค่ากระเป๋าเดินทางค่าน้ำหนักด้วยนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ